พี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้บิ๊กแจ๊สกับพี่หมอแว่นเนี่ยเรามีเคล็ดลับใหม่ๆมาให้พี่น้องเกษตรกรสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนและเป็นทุเรียนที่อยู่ในระยะกำลังให้ผลผลิต
ให้ผลผลิต ครับผม
นะคะพี่หมอแว่นเกษตรกรเราโทรมาแบบ ทั้งขอบคุณทั้งขอความรู้ขอข้อมูลเพิ่มเติมเยอะเลย
อือหือ
ที่สำคัญที่โทรมาขอบคุณบอกว่าดอกเยอะมาก
<chuckles>
หลังจากใช้ธรณีสยามของเราเนี่ยดอกเยอะแล้วแล้วร่วงน้อยมากเลย
ครับ อืม
นะคะ ร่วงน้อยมากและที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรขาวันนี้เดี๋ยวเรามาให้เคล็ดลับพิเศษนะคะเป็นเคล็ดลับที่เราร่วมกับพี่น้องเกษตรกรคิดค้นเคล็ดลับนี้มาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นๆได้รู้ด้วยกันนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะพี่น้องเกษตรกรขาทุเรียนที่อยู่ในระยะให้ผลผลิตก็คือเริ่มเป็นตะปูตะปา
อ่า
นะคะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยคือสะสมอาหารมาแล้ว
ครับ
นะคะทั้งทางดินทางอะไรสะสมมาเต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
เริ่มออกดอกเริ่มเป็นตะปูตะปาแล้วค่ะพี่หมอแว่น
ครับผม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยนะพอเริ่มเราเห็นแล้วว่าดอกเขามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ เป็นดอกแน่นะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มน้ำตอนนี้จะเล่นกับน้ำแล้วครับ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ว่าจะเป็นดอกตาปูตาปาจะอยู่ที่ปลายกิ่ง ในการที่จะไล่ให้ให้ดอกมาอยู่ที่ค่าที่ใกล้ต้น
ให้ดอกมันอยู่ อ่า อ่าใช่นะคะ
มากที่สุดตามท้องแขนให้มากที่สุดเนี่ยมันจะมีวิธีเดียว
อ่า ค่ะ
ก็คือการไล่น้ำขึ้นไป พอไล่น้ำปุ๊บเนี่ยปัญหาของการเราให้น้ำทุเรียน เวลาเราเพิ่มน้ำปุ๊บธาตุอาหารจะขึ้นต้นได้นะครับ ก็ต้องมีน้ำนำพา สิ่งที่เราจะให้ความสมบูรณ์ได้มากที่สุดคือ แล้วก็ป้องกันการเป็นเชื้อราไฟทอปธอราเข้ารากนะฮะช่วงที่ฝนตกติดต่อกันนานๆ
ค่ะอืม ค่ะ
นะครับ ก็ใช้นารายณ์พลิกแผ่นดิน
อืม
ช่วงนั้นเลยครับ
คือช่วงนั้นเลยพี่น้องเกษตรกรขาเพราะว่าเขากำลังออกดอกเขากำลังเหยียดตะปูตะปาเนี่ยบางทีเนี่ยเผื่อบางท่านเนี่ยสะสมอาหารไม่เพียงพอเพราะนั้นช่วง่นี้เรารีบพอเราขึ้นน้ำปุ๊บเนี่ยนารายณ์พลิกแผ่นดินใส่พร้อมไปได้เลยนะคะแล้วก็เขาจะดึงแร่ธาตุดึงสารอาหารเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช ใช่ ครับ ใช่ ไปเพิ่มสารอาหารในต้น
นะไปเพิ่มสารอาหาร
แล้วพื้นดินเราก็
อืม
พี เอช ก็จะเป็นกลางอยู่ตลอด
อ่า
เพราะฉะนั้นเชื้อไฟท็อปจะไม่เข้า
ถูกต้อง
มันเข้าไม่ได้ เพราะว่าไฟท็อปจะเข้าได้ร่อง
ค่ะ
พี เอช สี่จุดห้า
อืมถูกต้องค่ะ
ถึงห้า ใช่ไหมครับแต่นารายณ์พลิกแผ่นดินเราเนี่ย
อืม
มันไปปรับพี
ไปปรับค่าพี
เอชให้เป็นกลางแล้ว
เอช ให้เป็นกลางแล้ว
เพราะฉะนั้นเชื้อไฟท็อปจะไม่เกิด
อืม
นะครับ จะไม่แสดงอาการ แต่จริงๆไฟท็อปอ่ะมันอยู่ในดินในต้นอยู่แล้ว
มันมันอยู่ของมันอยู่แล้วอืม
แต่มันจะไม่แสดงอาการ เพราะมันแสดงไม่ได้เพราะ
ค่ะ ค่ะ
พี เอช มันไม่ได้ความเหมาะสมสภาพแวดล้อมมันไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วช่วงที่ นะครับเราเริ่มตั้งแต่สะสมเนี่ย
ค่ะ
นะครับ คุณใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่ไปเมื่อใด
อืม
นะครับส่วนใหญ่ก็จะใส่กันช่วงที่ใบเพสลาด
ค่ะ
นะครับครั้งสุดท้ายที่จะมาเป็นดอกเป็นดอกเป็นบางคนก็บางส่วนก็จะเป็นใบชุดสอง
อืม
บางคนก็เป็นใบชุดสาม
อืม
นะครับพอชุดสามเพสลาดปุ๊บนะครับเขาก็จะใส่ปุ๋ยทางดินแปดยี่สี่ยี่สี่หรือ
ค่ะ
อ่าบางคนก็ห้าสิบห้ายี่ห้าแล้วแต่นะครับความถนัดหรือสนิทกับร้านไหนก็ไปซื้อเอา
ค่ะอืม ค่ะ <laughs>
นะครับแต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ
เออ ค่ะ
สามสี่ สะสมทุกสิบห้าวันคุณใส่ปุ๋ยทางดินทางใบก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นสูตรสามสูตรสี่
สูตร อ่า พี่น้องเกษตรกรขานะคะ ฟังแล้วนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ช่วงที่ขึ้นน้ำเราก็ต้องการสารอาหารเพิ่มไปให้เขาโดยใช้นารายพลิกแผ่นดินไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่
และที่สำคัญขาดไม่ได้ทางใบก็ต้องนารายสูตรสามและนารายสูตรสี่ นารายสูตรสามและนารายสูตรสี่สำคัญยังไง นารายสูตรสามเรื่องของขั้ว
ใช่ข้าวเหนียวช่วย
บำรุงขั้ว
บำรุงอ่าบำรุงขั้วเหนียว
ค่ะ
อ่าทำให้เกสร สมบูรณ์นะฮะอับเกสรตัวเมียสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มการติดผล
อืม
นะครับติดผลก็เรียกเรียกว่าติดผลง่ายเพราะมันผสมติดง่ายมันก็
อืม ค่ะ
ง่าย
เพราะว่าสูตรสามของเรานะคะ
นะครับ
อย่างที่ย้ำนะคะ พี่น้องเกษตรกรที่เคยใช้ของเราอยู่แล้ว และใช้เป็นประจำอยู่แล้ว สูตรสามเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องของการบำรุงขั้ว บำรุงดอกนะคะ
ค่ะ ใช
ทำให้เกสรเนี่ยแข็งแรงนะคะ
่ แข็งแรง
ส่วนสูตรสี่เนี่ยก็คือใช้ร่วมกันกับสูตรสาม
ใช่ครับ
นะนี่คือทางใบ
ครับ
แต่เคล็ดลับที่เราบอกเมื่อกี้ว่าเราร่วมพัฒนาคิดค้นพัฒนาเป็นเคล็ดลับที่พัฒนาร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับ
ก็คือบอกเกษตรกรบอกบางคนบอกว่าอ้าวแล้วฉีดทางใบเหรอไม่ได้ฉีดดอกโดยตรงเหรอบิ๊กแจ๊สนะ
อ่าใช่
อ่ะวันนี้นี่คือเคล็ดลับอยากจะฉีดดอกโดยตรงใช่ไหมพี่น้องเกษตรกรค่ะจัดให้นะ
ใช่ครับผม
สูตรสองกับสูตรสามค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะสูตรสองกับสูตรสามผสมร่วมกันและฉีดไปที่ดอกได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะพี่หมอแว่นควรฉีดช่วงไหน
พอเรารู้ว่าเป็นดอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นตาปูตาปา
ค่ะ ค่ะ
พอตาปูตาปาก็ต้องเหยียดตีนหนู
อืม
ช่วงที่เหยียดตีนหนูเนี่ยสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คืออาหาร
ค่ะ อืม
นะฮะในก็คืออาหารถ้าอาหารไม่มีน้ำไม่พอเขาก็จะแดงเขาก็จะไม่เหยียดได้ไม่เต็มที่เหมือนโดนสาร
อืม ค่ะ
นะครับต้องเอาจิ๊บมายืดเอาอะไรมายืดกันสารพันปัญหา
ค่ะ
นะครับที่จะใช้กัน
อืม
นะครับแต่ของเราใช้สองสามครับ
อืมคือบางคนเนี่ยบอกว่าโอ๊ยฉีดสุด
ประหยัดจริงๆ
<laughs> คืออย่างนี้พี่น้องเกษตรกรหลายคนบอกว่าระยะให้ผลผลิตเนี่ยบิ๊กแจ๊สบอกว่าสูตรสามสูตรสี่เนี่ยฉีดพ่นใบ สามารถให้ได้ทุก สิบห้า วัน ถ้าใครขยันก็ สิบ วันก็ได้นะ
ใช่
ฉีดได้จนเก็บเกี่ยวเลย แต่พี่น้องเกษตรกรบอกว่าไม่ทันใจอ่ะ มีแบบ
อืม
พี่อยากจะฉีดป้าอยากจะฉีดดอกโดยตรง อยากจะฉีดลูกโดยตรง บิ๊กแจ๊สต้องใช้สูตรไหน จัดไปสูตรสองกับสูตรสามพี่น้องเกษตรกรค่ะ สูตรสองกับสูตรสามฉีดได้ตั้งแต่เหยียดตีนหนู
ใช่ครับ
ทุกเจ็ดวัน
ทุกเจ็ดวันห้าวันเจ็ดวันได้ใส่ยาฆ่าแมลงยาเชื้อราเพราะเพราะกลัวกลัวเพลี้ยไฟ
อืม อืม ร่วมได้ อ่า
นะกลัวเพลี้ยแป้งเข้าถ้าอากาศแล้วร้อนๆใช่ไหมฮะเพลี้ยอ่อนเพลี้ยเพลี้ยจักจั่นคุณใส่เข้าไปที่ดอก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับใส่ฉีดสองสามฉีดดอกไปเลย
อ่า
ทุกห้าวันเจ็ดวัน
ค่ะ
นะครับ พอใกล้ๆดอกบาน
อืม
นะครับเราพอช่วงดอกหอมเนี่ย
ค่ะ
นะฮะดอกเริ่มเป็นกำไรใหญ่แล้วก็
ค่ะ
จะจะเริ่มเปลี่ยนสี
อืม
นะฮะก่อนที่ดอกจะบานเนี่ยเราหยุด
อ่าหยุด
เพราะจะหยุดพร้อมกับชะลอน้ำลง
อ่า
อันนี้นะฮะ
บิ๊กแจ๊สจัดให้เพื่อพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนพลิกชีวิตพลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนรวยรวยรวย กับนารายณ์พลิกแผ่นดินใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงไม่ยุ่งยากบิ๊กแจ๊สการันตี บิ๊กแจ๊สจัดให้เอาใจพี่น้องเกษตรกรเซตเดียวจบครบสูตรกับเซตทุเรียนเล็กและทุเรียนก่อนให้ผลผลิตประกอบด้วยนารายณ์พลิกแผ่นดินหนึ่งขวดนารายณ์คลายจากสูตรหนึ่ง หนึ่งขวดนารายณ์แปลงรูปสูตรสอง หนึ่งขวดทั้งเซตปกติราคา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทและพิเศษสุดคุ้มสำหรับสิบสายแรกที่โทรมาทันตอนนี้ซื้อสองชุดฟรีอีกหนึ่งชุดทันทีย้ำซื้อสองชุดแถมฟรีหนึ่งชุดทันทีและที่ขาดไม่ได้อย่าลืมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารของพืชที่ดีอย่าลืมถามหานารายณ์เพิ่มฤทธิ์ปกตินารายณ์เพิ่มฤทธิ์ขวดละ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทบิ๊กแจ๊สจัดให้ลดพิเศษเหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบิ๊กแจ๊สการันตีไม่เห็นผลยินดีคืนเงินสองเท่า บิ๊กแจ๊สจัดให้เอาใจพี่น้องเกษตรกรเซตเดียวจบครบสูตรกับเซตทุเรียนระยะให้ผลผลิตนารายณ์พลิกแผ่นดินหนึ่งขวดนารายณ์ตรึงไตรภพสูตรสาม หนึ่งขวดนารายณ์ทรงฤทธิ์สูตรสี่ หนึ่งขวดทั้งเซตปกติราคา สอง พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท และพิเศษสุดคุ้มสำหรับ สิบ สายแรกที่โทรมาทันตอนนี้ ซื้อ สอง ชุด ฟรีอีก หนึ่ง ชุด ย้ำ ซื้อ สอง ชุด ฟรีอีก หนึ่ง ชุดทันที และที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารของพืชที่ดี อย่าลืมถามหานารายเพิ่มฤทธิ์ ปกตินารายเพิ่มฤทธิ์ขวดละ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นารายเพิ่มฤทธิ์ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มการดูดซึม เพิ่มผลผลิต เพิ่มกำไร ลดต้นทุน เพิ่มเงินในกระเป๋า รวย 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 ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินสองเท่า
นี่คือเคล็ดลับที่เราร่วมคิดค้นกับพี่น้องเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรขาอย่างที่บิ๊กแจ๊สบอกนะ เราไม่หยุดคิดค้นและไม่หยุดพัฒนานะคะ อ่าง่ายๆนะคะ สูตรสองกับสูตรสามเนี่ยตั้งแต่เหยียดตีนหนูจนเป็นกำไร
กำไรใหญ่
นะคะ กำไรใหญ่นะคะ แล้วพอ
แล้วหยุด คุณลดน้ำลงเมื่อไหร่อ่ะ
หลังจากนั้น ลดน้ำปุ๊บ
คุณก็หยุดฉีด
หยุดสูตรสองกับสูตรสามแต่สูตรสามกับสูตรสี่ทางใบยังให้อยู่
ตลอด
ให้ไม่ต้องหยุดให้ได้ตลอดพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ครับผม
และที่สำคัญสูตรสองสูตรสามจะไปฉีดอีกครั้งก็ต่อเมื่อ
คุณเพิ่มน้ำเมื่อไหร่
อ่า
คุณใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่
อืม
นั่นแหละครับ ฉีดที่ลูกได้อีก
อืม
นะครับ
เขาเป็นลูกนะคะ ลูกเกษตรกรบอกว่าไข่ไก่บ้าง ไข่ห่านบ้าง <laughs> เออ
ไข่ห่าน ครับแล้วแต่วิถี วิถีการทำของแต่ละบุคคล
ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนก็จะให้ปุ๋ยให้น้ำลูกไข่ห่านแล้วถึงให้บางคนก็ลูกไข่ไก่
อืม อืม
ก็เริ่มเพิ่มน้ำเริ่มให้น้ำ
ค่ะ
ก็แล้วแต่วิถีแต่ถ้าคุณ
อืม
จะเริ่มใช้สูตรสองสูตรสามเมื่อใด
ค่ะ
นะครับคุณใส่ปุ๋ยทางดินเมื่อไหร่คุณก็ฉีดสองกับสามเมื่อนั้นนะครับได้เลยครับ
อื ม ค่ะได้เลยพี่น้องเกษตรกรค่ะง่ายๆ
ไม่มีผล
ไม่ยุ่งยากนะใคร ใครที่บอกว่าอยากจะฉีดดอกโดยตรง อยากจะฉีดลูกโดยตรงเลย อยากจะเจ็ดวันเนี่ย อยากจะให้เจ็ดวันสิบห้าวันมันช้าไป
บางแปลงสามวันถึงห้าวันครับตอนที่เขาเขาเหยียดตีนหนูเพราะว่าอ่าเพราะเวลาทำสารเนี่ย
<laughs>
อ่าขั้วมันจะสั้นเขากลัวเดี๋ยวทุเรียนอ่าก้านยาวหรือหมอนทองเนี่ยขั้วมันจะแค่นี้มันจะสั้นเขาก็ต้องการเหยียดให้มันยาว
ค่ะ อา อ๋อค่ะ ต้องการเหยียดให้ยาวอืม
ใช่เพราะไม่งั้นเขาจะรู้ว่านี่ทุเรียนทำสาร
ค่ะอืม
นะครับ ก็กรรมวิธีในการทำของเขาไปแหละแต่ถ้าเราเป็นของเราคือเราเหยียดด้วยสองกับสาม
ค่ะ อืม
เห็นไหมครับ
นะ ง่ายๆพี่น้องเกษตรกรค่ะเคล็ดลับนี่คือสูตรใหม่ของเราเคล็ดลับที่เราคิดค้นเราไม่หยุดคิดค้นเราไม่หยุดพัฒนามีอะไรดีเราก็มาแนะนำมาบอกต่อพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ครับ
สูตรสองสูตรสามตั้งแต่เหยียดตีนหนูจนถึงกำไรใหญ่
ครับผม
นะคะแล้วหยุดพอเขาออกดอกหยุดนะคะและไปให้อีกทีตอนออกลูกเป็นลูกแล้วนะคะส่วนสูตรสามสูตรสี่คุณสามารถคลุมใบได้ตลอดเลยจนเก็บเกี่ยว
ครับ ใช่ ตั้งแต่สะสม ตั้งแต่คุณสะสมเมื่อไหร่
อืม
คุณใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่เมื่อไหร่
ค่ะ
คุณเล่นใบยันคุณตัดเมื่อไหร่ คุณก็ยังฉีดได้อยู่
อืม พี่น้องเกษตรกรขางนะคะอย่างที่เราบอกนะคะว่าธรณีสยามของเรานะคะใช้ง่ายใช้ดีไม่ยุ่งยากเห็นผลจริงเราคิดค้นพัฒนาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้งานแบบง่ายๆและที่สำคัญเนี่ยเห็นผลจริงเกษตรกรโทรมาขอบคุณเยอะมากบอก
นะครับ ใช่ ใช่
ตั้งแต่ทำทุเรียนมาเนี่ยลองผิดลองถูกมาเยอะพี่หมอแว่น
ปีนี้ปีนี้ ปีนี้ก็บอกเขาเขาเขามาแปลก
ใช่
นะฮะ อายุสามปีสี่ปีนะฮะ ซึ่งปกติทุเรียนน่ะจะเอาไว้ที่สี่ปีถึงห้าปี
ค่ะ
แต่นี้สามปีมันดอกมาให้เต็มต้นเลย
<laughs>
ก็พยายามจะเอาให้มันติด
อา
แต่เราก็เตือนว่าถ้ามันติดเนี่ย
โดน อืม
ต้นคุณจะโทรมหรือถึงตายเลยนะ ถ้าเอาไว้เยอะนี่
เออ ค่ะ
อาจถึงตายได้
เก็บไว้ได้นะคะแต่เก็บไว้ไม่เยอะนะคะเก็บไว้เชยชมลูกสองลูกแต่คุณต้องบำรุงให้ดีนะ
ลูกสองลูก เป็นไอ้เข้ อ่า เป็นไอ้เข้ไอ้โขงก็เอา เอาไว้ก่อน
<laughs> อ่ะพี่น้องเกษตรกรขาเบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะโทรมาปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยวันนี้บิ๊กแจ๊สมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆให้พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะคะใครที่ปลูกทุเรียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนที่กำลังให้ผลผลิตอยู่นะคะบางพื้นที่นะคะคือแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
นะคะเขาออกไม่พร้อมกันอย่างภาคใต้ก็ออกอีกแบบนึงอีกช่วงนึง
ใช่ ภาคใต้อ่า ภาคใต้ก็เริ่ม เริ่มมีณปัจจุบันนะนะ
ค่ะ
แล้วจริงๆเขาจะมาประมาณมีนาเมษา
อืม
แต่ถ้า
ใช่
ระยองจันทร์ตราดนี่
มาแล้ว
ก็จะพฤศจิกาธันวามกราครับ
เออมาก่อนมาก่อนเพราะนั้นมาก่อนก็จัดการก่อน
จะมาก่อน จัดการก่อน
<laughs> อ่ะพี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวให้พี่หมอแว่นนะคะย้ำกับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งสำหรับสูตรใหม่ของเราที่เราไปคิดค้นพัฒนาร่วมกับพี่น้องเกษตรกรนะคะอ่ะสูตรสองสูตรสาม
สูตรสองสูตรสาม
ค่ะ
ตั้งแต่ตาปูตาปามาเป็นดอกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับจะหลังจากที่คุณจะเปิดหรือไม่เปิดตาดอกก็เรื่องของของเกษตรกรเลย
ค่ะ อืม
แต่พอรู้ว่าเป็นดอกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย พอระยะที่เหมาะสมนี่ก็คือเหยียดตีนหนู
ค่ะ
ฉีดได้เลยครับ
อืม
ทุกห้าวันเจ็ดวัน
ค่ะ
นะฮะแล้วไปหยุดอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงดอกหอมหรือว่ากำไรใหญ่
อืม อืม กำไรใหญ่อืม
กำลังตอนนั้นยังไม่ต้องการอะไรละ
ค่ะ
ก็คือคุณเผาน้ำเมื่อไหร่
อืม
นะฮะช่วงดอกบานเนี่ยเขาต้องเผาน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณก็ต้องหยุดตามตามน้ำไปเลย
ค่ะ
แล้วคุณจะไปฉีดอีกทีนะครับ ก็คือคุณให้น้ำเมื่อไหร่ คุณเพิ่มน้ำเมื่อไหร่นั่นแหละนะฮะคุณเริ่มเพิ่มน้ำปุ๊บนะฮะคุณก็เริ่มฉีดสองกับสามที่ลูกแล้วนะครับ
อืม ที่ลูกเขาเลย
ตอนนี้ที่ลูกนะครับแต่ที่ใบเนี่ย
อืม สามสี่ยืนพื้นตลอด
นะครับ สามสี่ยืนพื้นทุกสิบถึงสิบห้าวันตลอดไปเลยนะครับไม่มีไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันนั้นแล้วก็มาทีตอนไปหยุดละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะอ่ะ
ไปหยุดที่ประมาณก่อนเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือน
อ่า
เพราะตอนนั้นเขาต้องการ สร้างอ่าอ่าอินซูลินละต้องการความสุขให้มันสุกก่อนหน่อยแต่ของเราเนี่ยมันอยู่ในรูปของขยาย
ค่ะ อ่า ค่ะ
มันต้องการให้ภูเต็มเม็ดเม็ดอ่าเยอะเนื้อเยอะ
เยอะ เม็ด เนื้อเยอะเออ
นะฮะเม็ดเต็ม
อืม
เม็ดเต็มหมายความว่าทุกภูมันต้องสร้างเม็ดให้ให้ได้ทุกภูครับ
ค่ะ สร้างเนื้ออืม
อ่าคือเหมาะสมกับการส่งออก
ค่ะ
นะครับภูจะสวยภูจะเต็มลูกจะยาว
อืม
ทุกระยะใช้ได้ แต่ให้ไปหยุดเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเวลาก่อนเก็บเกี่ยวคุณก็ต้องเผาน้ำอยู่แล้ว
ใช
คุณจะเบาน้ำลง
่ ค่ะ
นะเพราะตอนนั้น
อืม
ทุเรียนเนี่ยจะสร้างแป้งสร้างน้ำตาลแล้ว
ค่ะ
คุณเราก็ต้องเบาน้ำในการเบาน้ำก็คือไนโตรเจนจะขึ้นต้นได้น้อยเพราะฉะนั้นเราก็เบาตัวนี้ซะแล้วเดี๋ยวก็สูตรสามสูตรสี่ขึ้นใบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจะสุกก่อนกำหนดเนี่ย
อืม ค่ะ อืม รวยก่อนคนอื่นพี่น้องเกษตรกรค่ะง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายตรงบิ๊กแจ๊สได้เลยนะคะหรือจะสั่งซื้อนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะเบอร์โทรขึ้นให้แล้วอย่าลืมนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
<laughs> ครับผม